กับท่านศึกษาธิการ จังหวัด อำนาจเจริญ คณะวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและผู้แทนสถานศึกษา ตลอดจนผู้ที่ เป็นคณะทำงานโครงการนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่ายินดีอย่างยิ่งเลย นะครับที่ได้มีโอกาส มา เป็นประธานในวันนี้ ก็เป็นที่รู้กันว่า กระทรวงศึกษาธิการของเรานั้น โดยท่านรัฐมนตรี คนปัจจุบันเนี่ยได้ออกนโยบายโรงเรียนดีมีความสุข และที่สำคัญก็อยากจะให้มี หนึ่งอำเภอนั้นให้มีสถานศึกษาคุณภาพ นะครับแล้วก็แต่ละพื้นที่ทั่วประเทศแต่ละภาคทั้ง ภาคการศึกษาทั้งสิบแปดภาค ก็จะต้อง มีวิธีการขับเคลื่อน แล้วก็คัดเลือกหรือแม้แต่ว่า แม้แต่ สำรวจหรือสรรหา ตัวแทนที่จะเป็นโรงเรียนคุณภาพเพื่อที่จะเป็นต้นแบบเพื่อที่จะเป็นแกนนำแกนกลางว่า เขา มีดีอย่างไรนะโดยภาษาบ้านก็หมายว่า มีนวัตกรรมการเรียนการสอนหรือว่าผลที่เกิดขึ้นกับ ผู้เรียนนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งใน การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้นะครับเป็นการของโรงเรียน ก็ที่เข้าใจได้ว่าท่านเองก็ มีทั้ง นักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิภาคนอกราชการหรือแม้แต่ ครูบาอาจารย์มาเรียนมาช่วยร่วมกัน ก็หวังว่าใน ห้าสิบสี่เราเนี่ยจะได้มี ผลงานดีๆหรือนวัตกรรมที่จะไปต่อยอด ที่จะเอาไปใช้ในปีการศึกษาต่อไปหรือปีต่อไป นะครับ
โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็ง หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง สถานศึกษาคุณภาพ ตามบริบทของพื้นที่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี ยี่สิบห้า โรงเรียนดังนี้ หนึ่ง อำเภอเมืองอุบลราชธานี โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี สอง อำเภอกุดข้าวปุ้น โรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยา สาม อำเภอเขมราฐ โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ สี่ อำเภอเขื่องใน โรงเรียนเขื่องในวิทยาคาร ห้า อำเภอโขงเจียม โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านโขงเจียม หก อำเภอดอนมดแดง โรงเรียนดอนมดแดง บ้านดงบัง เจ็ด อำเภอเดชอุดม โรงเรียนอนุบาลอรุณจิต แปด อำเภอตระการพืชผล โรงเรียนอนุบาลน้องหญิง เก้ เก้า อำเภอตาลสุม โรงเรียนชุมชนบ้านเชียงแก้ว สิบ อำเภอทุ่งศรีอุดม โรงเรียนทุ่งศรีอุดม สิบเอ็ด อำเภอนาจะหลวย โรงเรียนดงสว่างวิทยา สิบสอง อำเภอนาตาล โรงเรียนอนุบาลพังเคน สิบสาม อำเภอนาเยีย โรงเรียนนาเยียศึกษารัฐมังคลาภิเษก สิบสี่ อำเภอน้ำขุ่น โรงเรียนอนุบาลน้ำขุ่น สิบห้า อำเภอน้ำยืน โรงเรียนน้ำยืนวิทยา สิบหก อำเภอบุณฑริก โรงเรียนบุณฑริกวิทยาคาร สิบเจ็ด อำเภอพิบูลมังสาหาร โรงเรียนบ้านไร่ใต้ สิบแปด อำเภอโพไซ โรงเรียนอนุบาลโพไซ สิบเก้า อำเภอม่วงสามสิบ โรงเรียนบ้านพินโท ยี่สิบ อำเภอวารินชำราบ โรงเรียนวารินชำราบ ยี่สิบเอ็ด อำเภอเหล่าเสือโก้ก โรงเรียนหกสิบพรรษาวิทยาคม ยี่สิบสอง อำเภอสว่างวีระวงศ์ โรงเรียนสว่างวีระวงศ์ ยี่สิบสาม อำเภอศรีเมืองใหม่ โรงเรียนบ้านจันไทย ยี่สิบสี่ อำเภอสิรินธร โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์และ ยี่สิบห้า อำเภอสำโรง โรงเรียนนาว่านแกเจริญ
โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสี่ หมู่ หนึ่ง ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่จำนวน ห้าสิบห้า ไร่ จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จัดการเรียนการสอนในแผนการเรียนทั่วไป และห้องเรียนพิเศษ โดยหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ จัดขึ้นตามความต้องการของผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน มุ่งเน้นการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ มีการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ จัดการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ลานกีฬารวมน้ำใจชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักการออม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง บริหารงานโดย นายสมใจวิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ และนายรัตกุลกุลวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ ประกอบด้วย หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ ด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ ด้านภาษาอังกฤษ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์พลังสิบ ภายใต้โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หกสิบสาม คน โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ ได้นำนโยบายเรียนดีมีความสุข นโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ ลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ซึ่งการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างคน สร้างสังคม และสร้างชาติ เป็นกระบวนการและกลไกสำคัญที่จะพัฒนาคนให้มีคุณภาพ และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยเริ่มจากการเสริมสร้างความปลอดภัยภายในโรงเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิด ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการสร้างเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน โดยการพัฒนาและใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการมีส่วนร่วมทุกมิติและคัดกรองนักเรียน เพื่อส่งเสริมตามความถนัดและสนใจ เพื่อให้นักเรียนสนุกที่จะเรียนรู้และพัฒนาให้เด็กๆใช้ชีวิตในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีความสุข ยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ส่งเสริมการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเทคโนโลยี โดยการจัดหาอุปกรณ์และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา พันธกิจ โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ มุ่งเน้นการศึกษา โดยปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีภารกิจที่จะต้องรับผิดชอบดำเนินการ หนึ่ง จัดการศึกษาระดับปฐมวัย ให้กับเด็กที่มีอายุ สามถึงห้า ปี ให้มีความพร้อม และมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาก่อนเข้าเรียนชั้นประถมศึกษา สอง จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานให้แก่ประชากรในวัยการศึกษาภาคบังคับอย่างทั่วถึงและเสมอภาค และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา นอกจากกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้ว ยังได้จัดกิจกรรมนอกห้องเรียนที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมโอเพนเฮาส์ กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด กิจกรรมดนตรีศิลปะ กิจกรรม coding และหุ่นยนต์ กิจกรรม Spelling Bee และกิจกรรมกีฬา สาม จัดการเรียนรู้โดยมุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ภายใต้การดำรงรักษาสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมไทย การเข้าค่ายคุณธรรม จริยธรรม การนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนในภาคบ่าย สี่ จัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อในการแสวงหาความรู้จากแหล่งสารสนเทศต่างๆ ห้า จัดการเรียนรู้โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้อง การร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานในพื้นที่ เช่น งานประเพณีแห่เทียนพรรษา กิจกรรมถนนคนเดิน กิจกรรมถนนศิลปะ และกิจกรรมจิตอาสา ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพตามนโยบายหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบจากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนต้นแบบด้านการดำเนินงานเจ็ดมาตรการโรงเรียนปลอดบุหรี่ ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สู่วิถีสุขภาวะยั่งยืนระยะที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษารางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้ได้รับโล่ทองคำสถานศึกษารางวัลพระราชทาน เนื่องด้วยเป็นการได้รับรางวัลสามครั้งติดต่อกันในระยะเวลา สิบ ปี สถานศึกษารางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย ผ่านการประเมินรอบที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รางวัลพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ผ่านการประเมินรอบที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับยอดเยี่ยม เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ผลงานดีเด่นด้านผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ได้เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนในรายวิชาภาษาไทย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง นักเรียนที่มีผลการสอบวัดสมรรถนะทางคณิตศาสตร์สึกเคน โดยสถาบันรับรองสมรรถนะทางคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทย เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินการสอบทีเด็ด ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ นักเรียนได้รับรางวัลชมเชยการทดสอบทีเด็ด รายวิชาคณิตศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า นักเรียนได้เป็นตัวแทนเครือข่ายสถานศึกษาที่ สิบเจ็ด เขมราชนาแวง ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ทั้งหมด สามสิบเอ็ด กิจกรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง แปด กิจกรรม เป็นเหรียญทองทั้งหมด ยี่สิบห้า กิจกรรม หก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอบเข้าเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษในโรงเรียนต่างๆ ดังต่อไปนี้ สอบได้ลำดับที่ หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ โรงเรียนเขมราชพิทยาคม และสอบเข้าเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนเขมราชวิทยาคม ได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม คน สอบได้ลำดับที่ หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนพิบูลมังสาหาร ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ โรงเรียนเบญจมมหาราช สอบเข้าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี หนึ่ง คน สอบเข้าห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนปทุมราชวงศา หนึ่ง คน สอบเข้าห้องเรียนพิเศษฟุตบอล โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี หนึ่ง คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สามารถสอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนในการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที สี่ คน แปด ผลงานด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นายสมใจวิชัย ได้รับรางวัลคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางนิตยาอมรสิม ได้รับรางวัลคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนางสาวแพงจิตแสนสุข ได้รับรางวัลคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพิไลพันธ์วงหลัง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือกรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย ในระดับพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทองโอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับก่อนประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความสำเร็จและความภาคภูมิใจของโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองชุมชน หน่วยงาน องค์กร คณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา เราจึงมีความเชื่อมั่นว่า โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ จะเป็นองค์กรแห่งคุณภาพของชุมชน และสังคมประเทศชาติสืบไป
ตั้งแต่ สายชั้นปฐมวัยจนถึงชั้นประถมศึกษานะคะซึ่งโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนประจำเขตพื้นที่การศึกษา ค่ะสำหรับวิดีทัศน์ที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้นนะคะของโรงเรียนรางวัลพระราชทานก่อนประถมศึกษาสามปีซ้อนนะคะและได้รับโล่ทองคำในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้นะคะซึ่งโรงเรียนของเรานะคะดิฉันขออนุญาตนำเสนอในกระบวนการของนวัตกรรมที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือการพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้การคิดเชิงคำนวณนะคะเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย